ส่งท้ายปีทีเด็ดปริศนาดังนครสวรรค์ งวดก่อนแปลดีมาเต็ม สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปริศนาดังนครสวรรค์มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะปริศนาดังนะครับนครสวรรค์ก็ให้มานะครับเป็นภาษาไทยนะครับข้างบนนะครับ ผมจะขออ่านข้ามไปนะครับ ตัวตรงกลางนะฮะเดี๋ยวจะทำให้คลิปติดเหลืองนะฮะท่านผู้ชม หงส์3ตัวขึ้นบน จิ้งจก 5 ตัวลงล่างนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีปริศนาเป็น อักษรคล้ายตัวเลขนะฮะอยู่ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะแยกออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนด้านบนนะฮะที่ผมจะแปลออกมาก็คือหงส์3ตัวขึ้นบนนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมที่ผมแปลออกมานะครับก็เป็น ความรู้สึกของผมเองนะครับก็คือได้6นะครับหงส์ก็6นะฮะแล้วก็มี3นะครับแล้วก็มีตัวก็5นะฮะท่านผู้ชม ก็จับสลับนะครับก็เป็น5 3 6นะครับส่วนด้านล่างจิ้งจก5ตัว นะครับก็จิ้งก็2นะครับแล้วก็มี จกก็6นะฮะแล้วก็5นะฮะท่านผู้ชมก็แปลสลับอีกเช่นเดิมนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ ด้านล่างนะครับที่เป็นปริศนาคล้ายๆกับตัวเลขกันบ้างนะฮะ คล้ายๆกับตัวเลขนะครับก็ถือว่านะครับถ้าใครย้อนไปดูคลิปที่ผมนำเสนอไปก่อนนะครับหน้านี้นะครับหรืองวดก่อนๆนะฮะก็ถือว่าจับคู่ได้นะฮะก็ถือว่าวิ่งเข้าเลยนะครับตัวนี้ผมสรุปออกมานะครับก็คือ 63 103 75 แล้วก็ 36 57 นะครับต่อมานะครับผมพามาดู เรื่องราวของนะครับเป็น รัฐบาลนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับผมนำมาเปรียบเทียบนะครับในชุดนี้นะฮะ ก็ถือว่ามี 35 นะฮะไปวิ่งเข้านะครับในรางวัลที่1นะครับด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าสถิติมาค่อนข้างที่จะดีและเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ สำนักนี้นะฮะท่านผู้ชมและผมก็ไม่พลาดที่จะ นำนะครับในงวดต่อไปที่ สำนักนี้ปล่อยออกมานะครับมาฝากทุกท่านอีกเช่นเดิมนะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว เรามาดูกันเลยนะครับว่าสำนักนี้ปล่อยออกมานะครับก็คือ รูดนะครับ5นะครับแล้วก็ฟัน6นะครับ52นะครับชุด2ตัวนะครับชุดวางยาว5ตัวก็คือ50246นะฮะท่านผู้ชม ชุด2ตัวนะครับก็มี50 52 54นะครับ60 62 64นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็052 054 064นะครับต่อมานะครับมาดูสำนักเม็ดเดียวนะครับกันบ้างนะฮะท่านผู้ชม สำหรับสำนักเม็ดเดียวนะฮะก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยนะครับสำหรับปีที่ผ่านมานะฮะ ก็ให้มาแล้วนะครับชุด3ตัวนะครับก็มี812นะครับ 813 ลงชื่อนะครับคุณกรณ์กาฬสินธุ์นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ